ประวัติ ช่อง ประวัติคลิปที่ หายได้ หลบเล่นนะหลบเป็น แม่ตายก็ เพราะว่าเขาหยิบออกซิเจนอะไรก็ไม่รู้ ตาย ก็ตายห่า ออกซิเจนมันหมดไง สามล้านนาทีผ่านมา โอ้ เฟรดดี้เอาแม่ใหม่ที่เลวๆมา แวนนี่ ที่ชอบแกล้ง เกเกอรี่ ไง เนี่ย ตอนนี้เขาเหยียบเท้าเลยอ่ะไม่ใช่ตอนนี้ สามล้านนาทีผ่านมา อืมง่าย มา เราเอามาแม่ใหม่มาตัว สวัสดีหน่อยสิ สวัสดี สวัสดี นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นท่าเนี้ยไหม เอ้ย อยากเอาไปลงรูปว่ะ อ่ะ เอาไปลงรูปเสร็จแล้ว เหมือนเหมือนต่อยสู้กันเลย แต่โดนมือด่าเท้าเข้าอย่างจัง อะไรวะ พอดู โดนแขนเข้าอย่างจัง และ ผมเคลี้ยงลูกนี้ แล้วก็เอารูป ของ ตัวเองมาใหม่ จะสังเกตให้ดีๆ จะสังเกตให้ดีๆจะไม่มีแขน วางปุ๊บมีแขนปั๊บ จับผมแล้วก็ดึงผม ร้องไห้ แต่เฟรดดี้ก็ไม่มาช่วย แล้วก็หลอกให้เกเกอรี่กินพิซซ่าอี ข้างในมันมีหิน เขาบอกว่า เกเกอรี่ไอ้โง่ด้วย เกเกอรี่คิดถึงแม่ของเขาไปอย่างจัง และได้นอน และวิญญาณแม่ที่ตายมาแล้ว แล้วก็นอนแล้วฝันดี เออตกใจหมด ทำ quest อะเขาโยนให้ทำ quest อีก ทำเพิ่งทำ quest ก็ถีบแล้ว นี่ ต่อหน้าพวกเรา มันก็ใช้วิชาเน็ตทันเน็ตทันเน็ตเน็ตทาเน็ตทาเน็ตทาเน็ตเน็ตทาเน็ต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 ไม่ มันฉีกลูกชิ้นชิ้นพังรูป เป็นรูปของแม่ตอนสมัยก่อน ของเกเกอรี่แล้วตอนนี้ ไม่ เกเกอเฟรดดี้ก็มาหา แล้วก็โห ก็ไม่ยอมรับผิดอีก ไงแล้วก็ไล่ออก แล้วก็ขอโทษ เขาจะทำอีก ถ้าเขาเข้ามา นี่ แหลกสลาย เฟรดดี้ก็ขอโทษ ตอนจะจบ ซาบซึ้งยิ่งกว่าเดิม จบ